พูดถึง direction เนี่ยจริงๆมันก็จะมีฝ่ายออกแบบนะที่มันการทำหนังสือเราจะเน้นการออกแบบมาก
ใครบ้างเอ่ย
จริงๆหลักๆ ตอนนี้ก็เป็นพี่โอคอยดูแลนะครับพี่โอ พี่โอ พี่โอนี่เป็นนักดนตรีนะครับ ครับ
เป็นนักดนตรี
วงยูโกสลาเวีย เคยทำเพลงประกอบให้กับรายการทีวีเราใช่ พี่ต้นนี่ก็เป็น art di เขาเป็นดีเจด้วยนะครับ พี่อยากให้พูดทีละคนดีไหมแบบว่าแนะนำทีละคนก็ได้นะ จริงๆยังไม่แนะนำตำแหน่งแต่ละคนเลยดีไหมเดี๋ยวไล่ตั้งแต่ข้างหน้ามาก่อนเลยไหมฝั่งนี้ดีไหมฝั่งนี้ดีไหม
ก็ชื่อปุ้นนะคะทำกราฟิกอยู่ cheeze Snack ค่ะ
ชอบใครชอบใคร
ชอบใครคือ
ชอบใบเตย
ชอบใบเตยค่ะเป็นไอดอลค่ะ
เรื่องจริง
ค่ะ เป็นเลขากอง cheeze Snack ค่ะ
นี่ดีแบดเก่งมากเมื่อวานเพิ่งได้แชมป์มาเมื่อวานเพิ่งได้แชมป์แบดมินตันมา จบโรงเรียนอะไรนะตอนเด็กโรงเรียนทองหยอด
ใช่ค่ะ
ทองหยอดทองหยอดครับ
เกมนะครับ เป็นช่างภาพ
ค่ะอุ๋ยนะคะ เป็น AE ของ Cheeze Looker แล้วก็ Snack ค่ะ
ค่ะดีมนะคะ เป็น AE ของ Cheeze Looker แล้วก็ Snack ค่ะ
ค่ะ
ผมชื่อเกียร์ครับ เป็นช่างภาพ
เ
เดี๋ยวเขาไม่รู้คนไหน
เกมนะครับ เป็นกราฟิกของ Looker Magazine นะครับ
ชื่อนุ่นค่ะ เป็น marketing ของ Cheeze Magazine ค่ะ แล้วก็เป็นรองบก Cheeze Snack ค่ะ
ชื่อเป่งค่ะ เป็นหัวหน้ากองชีสแล้วก็เป็นผู้ช่วยพี่บู
เย้
หมิวนะคะ เป็นหัวหน้ากองของตัว Looker Magazine
ครับ
Looker
เดี๋ยวเอาหน่อย พี่โดมเป็นสไตลิสต์จริงๆแล้วพี่โดมเป็นบก Fashion พี่โดมจริงๆจะทำทุกอย่างนะ
ค่ะ
บก Fashion ของชีส ของ Looker
ค่ะ
และบางทีก็มาช่วยดู Snack สคริปต์รายการทีวี เวลาเขียนสคริปต์งานต่างๆของพวกเรา เป็นคนที่เก่งเรื่อง Fashion มาก งานลูกค้างาน fashion ad ต่างๆ พี่โดมเหมาหมด แล้วไม่มีปฏิเสธเก่งมากอยากขอเสียงปรบมือให้กับพี่โดม จะบอกว่าคนที่สวนจตุจักรรักพี่โดมมากนะพวกแบรนด์เสื้อผ้าและร้านเสื้อผ้าเนี่ย
เพราะว่า
เขาบูมเสื้อผ้าที่จตุจักร หมายว่าเขายืมมาลงหนังสือมาทำโน่นทำนี่อ๋อร้านเวลาเดินเขาเดินจตุจักรจะมีแต่คนปูผ้าและกราบเขา ก่อนหน้านี้เขาเคยบูมอยู่ในมอมาแล้ว
พอดังแล้ว
พอดังแล้วก็ไปบูมจตุจักรต่อ ต่อไปครับต่อไป
โอครับ art editor ชีสครับ
ค่ะ
ลีน่าค่ะ เป็น graphic designer ของ
พูดไทยไม่ค่อยเข้าใจนะ
จริงเหรอ
ต้องพูดภาษาอังกฤษ
ให้สบาย ไปด้วยไปด้วยสบายดีไหมอยู่ที่ชีส
เพียรค่ะ กองบรรณาธิการชีสค่ะ
ชื่อปอค่ะ เป็นนักเขียนให้ชีส แล้วก็เป็นหัวหน้ากองให้ชีสสแน็คค่ะ
ค่ะ ชื่อจุ้ยค่ะ เป็นเลขากองชีส magazine ค่ะ
ชื่ออ้อค่ะ เป็น proofreader ของชีส Looker แล้วก็สแน็คค่ะ
ชื่อทิพย์ค่ะ เป็นเลขากอง Looker ค่ะ
ชื่อตอนครับทำกราฟิกของชีสครับ
ชื่อเติ้ลค่ะ อยู่กองสแน็คค่ะ
พี่อู๋นะครับ เป็นช่างภาพที่ Looker ครับ
ตอกครับเป็น art di ของสแน็คครับ
พี่เอกครับเป็น graphic designer ครับ
ค่ะ
พี่โอมครับ เป็นช่างภาพครับ
แต่ว่ามันมีสองคนครับ
ค่ะ
ค่ะ ชื่อดาว ก็เป็น web admin ค่ะ ดูแลเว็บชีส เว็บ Looker แล้วก็เว็บชีสพาซ่าค่ะ
และรายการเรา
ใช่ค่ะ ก็เป็นผู้ช่วยของโปรดิวเซอร์ทีวีคือพี่ยุ่งค่ะ
นี่ค่ะโปรดิวเซอร์
ชื่อยุ่งค่ะ เป็นโปรดิวเซอร์ชีทีวี DIY ค่ะ เป็นแม่ขันมาค่ะ
แล้วก็ถ่ายตัวเองนะคะถ่ายตัวเองโหเราเล่น นี่ก็เป็นทีมงาน
ของชี
เรา
ทั้งหมด
ชีส
จริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้ครับ ทีมงานเรามีทั้งหมดกี่คนนะพี่เป๋ง30ประมาณ40 คน 40 คนนี้ไม่รวมฟรีแลนซ์นะครับ ครับผมก็วันนี้ตื่นแค่นี้ก็ถือว่าเป็นช่วงปลายปีก็ปล่อยชิวๆกันไป เมื่อวานแข่งกีฬาสีครับ
ใช่เห็น
แล้วก็
บอกว่าชนะ
มีการเจ็บป่วยขาหักแล้วก็เข้าโรงพยาบาลกันไปอะไรเงี้ยวันนี้ก็คงมาสายๆถ้าอยากถามพี่โอ๋ไหมก็อยากถามเรื่องเกี่ยวกับการออกแบบเดี๋ยวส่งมาไว้ให้
โอดีกว่า
ออกแบบ พี่โอ๋ออกแบบส่วนไหนนะคะ
ก็เคยนั่งทำกับพี่ปูสองคน
ค่ะ
ช่วงหนึ่งครับแล้วก็ค่อยเจริญเติบโตมาก็มีน้องๆมาช่วยกัน
อ๋อ
ครับ ก็ทำก็จริงๆก็มาจากงูปลาปลาครับก็ทำมาไปเรื่อยๆแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆครับก็มีพี่ปูคอยสอน
พี่โอ๋นี่เป็นบกฝ่ายออกแบบของหนังสือชีสแล้วก็ช่วยดูอย่างอื่นด้วย ก็คุมภาพรวมของหนังสือชีสทั้งหมดคอลเลคชันแต่ละปีพี่โอ๋ทำงานมากี่ปีแล้วนะ
ไล่เลยไล่เลย
ร้อยเล่มครับ
ร้อยเล่มร้อยเล่มแล้ว
โอ้ร้อยเล่มโอ้ร้อยเล่มโอ้ร้อยเล่มตอนนี้เขาแต่งงานแล้วนะ
เคยได้รางวั
ด้วยใช่ไหมคะพี่ปู
หนังสือชีส
เกี่ยวกับการ
ใช่
layout กับการออกแบบหรือเปล่า
รางวัล
เป็นรางวัลอะไรรางวัลอะไร
ต่อเลยพี่
รางวัลอะไร
รางวัล
Asian Print Award ครับ
นี่เป็นรางวัลที่เป็นหนังสือที่พิมพ์
ค่ะ
พิมพ์สวย ดูออกแบบสวย ประจำเอเชีย ที่หนึ่งได้ของหนังสือไต้หวันหรือฮ่องกงนะฮ่องกงนะที่หนึ่งของเราที่สองที่สามหนังสือเอา
โอ้ย รางวัลนะจ๊ะ
ใช่
ไม่ธรรมดา
เจ๋งขนาดไหนอ่ะ
เริ่ม
แต่จริงๆเราอยากให้พี่ คนข้างบนพูดมากเลย
เออไม่
เราอยากให้เขาแบบถ้าเขาพูดเราจะแบบกรี๊ดเลยเราประทับใจเทปนี้เป็นเทปที่แบบ
มาพูดถึงหนังสือผู้ชายดีกว่า มันมายังไงคะ เกิดเป็นชีสแล้วทำไมต้องแยกออกมาเป็นผู้ชายล้วนๆอย่างเดียวด้วยพี่ปู
มันแตกต่างจากชีสยังไง
หนังสือของเมืองไทยหนังสือผู้ชายเนี่ยคนชอบมองว่าผู้ชายไม่ช้อปปิ้ง ไม่ดูแลการ แต่งเนื้อแต่งตัว ผู้ชายชอบแต่เรื่องเซ็กส์เรื่องผู้หญิงเรื่องสปอร์ตเรื่องอย่างอื่นไปอันนี้เขาเรียกผ้าอะไรครับ
สติน
ซาติน
ซาติน
นี่มาจากรันเวย์เลยอ่ะชุดเนี้ย
ใช่ค่ะรันเวย์เลยค่ะ
สำเพ็งเนี่ย จริงคนเราทำงานวันไม่ควรจะเกิน4 ชั่วโมงไหมนั่งอยู่8 ชั่วโมงก็อาจจะได้งานที่น้อยกว่าคนแบบเวลา มันพร้อมแล้ว3 ชั่วโมงก็เสร็จอ่ะจริงงานบางงาน